สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอลนะครับ อี พี นี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารมาบอกกล่าวกันอย่างเช่นเคยมีเรื่องราวอะไรบ้าง โด่งดังไปทั่วโลกวิวกุลวุฒิถูกสื่อใหญ่ของโลกพูดถึงก่อนเกมการแข่งขันนานปีทีหนนะฮะท่านผู้ชมครับกว่าที่เราจะเห็นนักกีฬาไทยของเราเก่งๆผ่านเข้าไปชิงเหรียญทองในระดับโอลิมปิกในประเภทกีฬาที่เป็นแบดมินตันไทยเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งมันหาได้ยากมากนี่คือหนึ่งความภาคภูมิใจที่ประเทศไทยเราควรที่จะสนับสนุนนะนะก็ต้องบอกว่าน้องวิวกุลวุฒิตอนนี้เองเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกจริงๆไม่ใช่แค่คำโม้นะฮะท่านผู้ชมครับสื่อต่างๆทั่วโลกพูดถึงน้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของโอลิมปิกท่านผู้ชมครับรวมถึงสื่อของยุโรปอย่างเว็บไซต์ บี ดับเบิลยู เอฟ นะฮะท่านผู้ชมครับและสื่ออื่นทั่วโลกนะครับที่คลั่งไคล้ในชนิดกีฬาแบดมินตันท่านผู้ชมครับอเมริกาเนี่ยเขาก็พูดถึงอย่าง อี เอส พี เอ็น เองทางยุโรปอังกฤษอย่างนี้นะฮะสกายสปอร์ตและโดยเฉพาะในการเข้าชิงกันนะฮะหลายคนคงทราบแล้วว่าได้ชิงกันกับเบอร์สองของโลกกับวิกเตอร์อาเซลเซนยิ่งได้รับความสนใจมากขึ้นนะครับเพราะว่ามือสองของโลกรายนี้มาจากเดนมาร์กไปดูเว็บไซต์ใหญ่ของโลกครับอย่างเว็บไซต์ของโอลิมปิกท่านผู้ชมครับออกมาพูดถึงน้องวิวกุลวุฒิพาดหัวบอกว่าวิกเตอร์อาเซลเซนเหลือเพียงแค่ชัยชนะนัดเดียวจะได้ป้องกันแชมป์ลีชื่อเจียลุ้นเหรียญทองแดงหลังแพ้กุลวุฒิสื่อเองก็ได้หยิบยกบทสัมภาษณ์ของลีชื่อเจียครับออกมาพูดถึงวิวกุลวุฒินะแล้วก็พูดได้ดีด้วยนะครับน้องเนี่ยบอกว่าวันนี้เขาเล่นได้ดีมากๆผมสัมผัสได้ถึงความมั่นใจของเขาเขาอยู่ในระดับที่สูงจริงๆผมพยายามทำทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์หรืออะไรก็ตามเพื่อที่จะได้คะแนนจากเขาแต่มันก็ไม่เป็นผลผมค่อนข้างผิดหวังเสียโอกาสที่จะเข้ารอบชิงชนะเลิศในการไปชิงเหรียญเงินหรือเหรียญทองแต่ผมยังคิดว่าวันพรุ่งนี้สำหรับผมแล้วยังเป็นรอบชิงในการชิงเหรียญทองแดงใช่ผมไม่มีเวลาเสียใจแล้วผมจะต้องมีสมาธิในเกมวันพรุ่งนี้นะครับนี่คือบทคำพูดของหลี่จื้อเจียแหละครับนักตบชาวมาเลเซียที่พ่ายแพ้ให้กับน้องวิวกุลวุฒิของเรานะแม่ขอให้ได้เหรียญทองแดงแล้วฮะท่านผู้ชมครับเป็นสปิริตนักกีฬาเขารู้ว่าเขาสู้ไม่ได้เขาก็พูดตรงๆแบบนี้ก็ถือว่าจริงใจมากๆนะฮะท่านผู้ชมครับสื่อเองยังพูดถึงน้องวิวนะฮะบอกว่าในเกมนี้วิวถือว่าเป็นผู้ที่ควบคุมเกมได้ทั้งหมดซึ่งเขาสามารถจบการแข่งขันได้เพียงแค่ห้าสิบนาทีเขาสามารถทำให้ลีไม่สามารถเล่นตามแนวทางของตัวเองได้ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ตัวแต่ก็ไม่สามารถที่แก้ไขข้อผิดพลาดได้การพ่ายแพ้ให้กับผู้เล่นที่มีคุณภาพสูงอย่างกุลวุฒิมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ผลงานในการแข่งขันของเขานั้นมันตกลงก็เป็นเรื่องที่น่าฉงนอย่างยิ่งเขาบอกแบบนั้นนะฮะสื่อของโลกครับพูดถึงน้องวิวแบบนี้ท่านผู้ชมครับแม่ก็ฟังแล้วก็มีความสุขนะที่ คนไทยคนหนึ่งเลยครับเป็นที่รู้จักของโลกนะฮะท่านผู้ชมครับไปทำความรู้จักกับคู่แข่งของน้องวิวกันหน่อยก็ต้องบอกว่าดีกรีก็ไม่ธรรมดาเขาเป็นเบอร์สองของโลกนะครับซึ่งมีแชมป์ติดไม้ติดมืออย่างมากมายท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะแชมป์เก่าโอลิมปิกนะฮะท่านผู้ชมนี่คือแชมป์เก่านะซึ่งไม่ใช่ว่าไม่เคยพบกันมาก่อนนะฮะทั้งสองคนนี้พบกันมาทั้งหมดเจ็ดครั้งท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นเจ็ดครั้งที่เป็นทางฝั่งของอาเซลเซนหรือว่าวิกเตอร์เนี่ยนะครับทำผลงานได้ดีกว่านะชนะไปในหกครั้งเลยนั่นก็เป็นสถิติหนึ่งที่เด่นชัดนะครับว่านักขนไก่จากเดนมาร์กคนนี้นะฮะไม่ธรรมดานี่คือตัวแทนจากยุโรปนะครับที่กำลังจะชิงเหรียญทองโอลิมปิกกับเอเชียท่านผู้ชมครับถ้ามองอีกมุมเนี่ยมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีนะฮะที่เข้ามาค้ำคอด้วยท่านผู้ชมครับแต่ถึงอย่างไรแล้วนะครับหนล่าสุดไม่ใช่ว่าวิวไม่เคยเอาชนะนะก็เอาชนะได้เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นี่เองในศึกของอินเดียโอเพ่นนะครับคือหนล่าสุดเลยที่พบกันหมาดๆท่านผู้ชมครับนี่คืออีกหนึ่งสถิติที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วงของน้องวิว top form มากๆจนมาถึงปัจจุบันนี้ด้วยนะฮะวัดกันยากเหมือนกันในการพบกันในการชิงเหรียญทองโอลิมปิกเนี่ยมาดูผลงานครับเจ็ดครั้งที่เจอกันนะย้อนกลับไปเลยในปี สองพันยี่สิบ นะครับในศึกของบาร์เซโลนาสเปนมาสเตอร์นะครับวิกเตอร์เอาชนะไปสองต่อศูนย์เกมนะครับมาในครั้งที่สองเนี่ยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด Toyota Thailand Open วิกเตอร์ก็มาชนะอีกสองต่อศูนย์เกมนะครับมาในครั้งที่สามนะครับสวิตโอเพ่นนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยวิกเตอร์ชนะไปสองต่อศูนย์เกมในครั้งที่สี่นะครับอ่า เอช เอฟ วี ซี นะฮะ ดับเบิลยู บี เอฟ World Tour นะฮะ Final เนี่ยวิกเตอร์เอาชนะไปสองต่อศูนย์เกม บี ดับเบิลยู เอฟ World Championship นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ในศึกของชิงแชมป์โลกอันเนี้ยนะฮะวิกเตอร์ชนะไปอีกสองต่อศูนย์เกมนะครับอ่าศึกของเดนมาร์กโอเพ่นนะครับเราบุกไปเยือนนู่นเลยวิกเตอร์ก็ชนะไปสองต่อศูนย์เกมและล่าสุดนะครับที่เจอกันที่อินเดียโอเพ่นเป็นทางวิวกุลวุฒิชนะไปสองต่อหนึ่งเกมนะครับนั่นคือชนะหนึ่งครั้งจากเจ็ดครั้งนะครับก็พอมีลุ้นแต่ผมเองเนี่ยความรู้สึกผมเนี่ยมาถึงตรงเนี้ยโอ้โหผมก็ดีใจแล้วนะครับไม่ว่าเกมในนัดชิงชนะเลิศจะได้เหรียญเงินหรือเหรียญทองผมก็ดีใจท่านผู้ชมครับมาถึงตรงนี้นี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยจริงๆนะครับในการคว้าเหรียญโอลิมปิกในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสนะครับไปดูอีกหนึ่งสื่อใหญ่ทางฝั่งของเอเชียกันหน่อยนะครับโดยเฉพาะสื่อจีนนะออกมาพาดหัวตัวใหญ่ครับบอกว่าสร้างประวัติศาสตร์แบดมินตันไทยกุลวุฒิเข้ารอบชิงชนะเลิศชายเดี่ยวนะฮะพาดหัวตัวเปอร์เจอร์ใส่เครื่องหมายตกใจซะด้วยแล้วครับท่านผู้ชมเนื้อหาของสื่อจีนเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าในรอบรองชนะเลิศนัดแรกในศึกกีฬาโอลิมปิกที่ปารีสจบลงด้วยชัยชนะของกุลวุฒิจากไทยยังคงฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องก่อนที่จะเอาชนะหลี่จื้อเจีย ไปด้วย ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า เป็นการเอาชนะสองเกมติดและเป็นการเอาชนะในการเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของไทยที่เขาเข้ามาถึงรอบนี้เป็นผู้ชายคนแรกที่ทำได้ส่วนคอมเมนต์ของแฟนแบดมินตันชาวจีนเนี่ยต้องบอกว่าให้การเชียร์อย่างเต็มที่แล้วครับเชียร์ไทยของเรานะ หลังจากที่เขารู้ว่าเอเชียจะได้ชิงกับยุโรปเนี่ยนะครับเขาหนุนไทยเต็มที่เลยสำหรับทางฝั่งจีนนะครับอย่างได้หลายคอมเมนต์นี่บอกว่าขอให้คุณโชคดีกับการคว้าเหรียญทองในครั้งนี้คอมเมนต์นี้ความรู้สึกชัดนะครับบอกว่าเอาเหรียญทองโอลิมปิกกลับมาอยู่ทางฝั่งของเอเชียให้ได้ว่าอย่างนั้นนะครับโอ้ไม่ต้องห่วงตอนนี้สาวจีนนี่ติดกันงอมแงมฮะโอ้น้องวิวเนี่ยรอเลือกได้เลยตอนนี้ท่านผู้ชมครับแถมจะเป็นเศรษฐีใหม่ในอนาคตซะด้วยโอ้โหตอนนี้ก็หล่อกันเข้าไปใหญ่ก็ถือว่าเป็นอีกสื่อหนึ่งที่เขาออกมายกย่องแล้วก็เขียนถึงเราอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับสื่อต่างๆทั่วโลกที่พูดถึงวิวกุลวุฒินะฮะท่านผู้ชมนำมาบอกกล่าวกันใน อี พี นี้แหละครับอ่ะผลจะออกมาเป็นอย่างไรดีใจเหมือนเดิมถ้าได้ทองก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับจะเอาธงชาติไทยไปปักไว้ในชื่อของเหรียญทองโอลิมปิกอีกหนึ่งชนิดกีฬาเลยครับไปดูโปรแกรมการแข่งขันนะฮะในนัดสุดท้ายของวิวกุลวุฒินะครับในนัดชิงชนะเลิศท่านผู้ชมจะเข้ารายการกัน สองทุ่มสี่สิบ นะครับ ช่องทางการรับชมก็เช่นเคยครับ เอ เอส Play to Vision นะฮะให้การถ่ายทอดสดอยู่นะฮะท่านผู้ชมครับก็อย่าลืมให้กำลังใจนะครับสำหรับทัพนักกีฬาไทยของเราทุกชนิดกีฬากันด้วยนะครับแหมพูดจนลิ้นเปียไปหมดแล้วผมตอนนี้นะฮะท่านผู้ชมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเชฟปรุงบอลกันหน่อยนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้มันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไปนะครับยังมีอีกหลายชนิดกีฬาให้ชมกันนะครับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนคือเก่าเด้อพี่น้องป้องไปเลิกแล้วสวัสดีครับ